คนไทยรวยไม่ได้เหรอครับ มันเป็นอะไรวะจะต้องพวกมึงต้องไปเลี้ยงไก่ พวกมึงต้องไปปลูกผักชี แล้วพวกมึงต้องไปทำนาทำไร่เหรอทำไมคนไทยจะต้องพอเพียงเท่านั้นเหรอ ประเทศนี้นะแม่งเป็นแบบนี้นะ รัฐบาลแม่งก็ไม่สนใจส้นหรอก วันนี้เราต้องการ คนที่มีความรู้มีวิสัยทัศน์มาบริหารประเทศครับ แต่ไม่ใช่เอาคนโง่ๆมาบริหารประเทศ ทำไมคนไทยจะต้องอยู่อย่างพอเพียงด้วยเหรอวะ ทำไมล่ะทำไมกูต้องปลูกผักเลี้ยงหญ้านั่นนะทำไม คนไทยรวยไม่ได้เหรอครับ มันเป็นเหี้ยอะไรวะจะต้องพวกมึงต้องไปเลี้ยงไก่ พวกมึงต้องไปปลูกผักชี แล้วพวกมึงต้องไปทำนาทำไร่เหรอทำไมคนไทยจะต้องพอเพียงเท่านั้นเหรอ ใช่ไหม เหี้ยทำไมมึงไม่คิดที่จะทำไงคนไทยแม่งรวยวะ มึงก็จะสอนให้พอเพียงพอเพียงพอเพียงไอ้เหี้ยจะพอเพียงทำส้นตีนเลยในเมื่อพวกมึงยังไม่เคยพอเพียงกันเลยพวกมึงใช้ชีวิตหรูหราไฮโซแต่ว่าชาวบ้านจะต้องเลี้ยงไก่สองตัว เออ ใช่ไหม พอมีอะไรก็จะสอนรู้จักพอเพียงมั่งรู้จักเจียมกะลาหัวกันมั่งพวกมึงไง ไอสัตว์จนบ่นอยู่ได้ไปเลี้ยงไก่คนละสองตัวพ่อมึงตาย นะครับ กูเบื่อกับไอ้คำพูดพวกนี้แล้วมันเป็นคำพูดที่ปลอบประโลมเหลือเกินนะแต่ว่ามันไม่มีประโยชน์เหี้ยอะไรกับชีวิต ทำไมคนไทยมันจะรวยไม่ได้ไงทำไมต้องพอเพียงอ่ะ กูไม่พอได้ไหม เฮ้ยส่งเสริมเนี่ยก็มีอาชีพเหมือนที่กูพูดไปเนี่ย แค่ทำตามที่กูบอกเนี่ยกูเชื่อแล้วพี่น้องชาวน่านนี่แม่งเคยที่มาทำงานอยู่กรุงเทพกลับไปอยู่น่านดีกว่า ใช่ไหม กลับไปพัฒนาบ้านเกิดเมืองนอนตัวเอง มันมีเรื่องให้ทำมากมายทุกจังหวัดเลยครับ แต่มึงก็ไม่ทำกันอ่ะ ไม่รู้ทำส้นตีนอะไรกันอยู่อ่ะ แล้วก็จะให้แป้งพอเพียงพอเพียงเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ด ปลูกข้าวกินเอง นะครับ อย่างนี้เหรอวะ สรุปบ้านเมืองไม่ต้องพัฒนาไม่ต้องเจริญกันเลยใช่ไหม อยู่กันแม่งแบบนี้นะ เออวันๆไม่ต้องทำเลี้ยงไก่ ไอสัตว์ทางบ้านแม่งผลิตมือถือขายสร้างนวัตกรรมทำเงินเข้าประเทศมหาศาลแต่ประชาชนไทยแม่งต้องเลี้ยงไก่เว้ยเพื่อจะได้มีชีวิตรอด ต้องแดกอย่างอดอดอยากใช่ไหม หวยเหอะไอ้เหี้ย มีลูกเยอะก็ไม่ได้เดี๋ยวฟันผุอีก <laughs> เฮ้ย มีลูกเยอะไม่ได้นะฟันผุนะเออกูก็เพิ่งรู้ไว้มันไม่ใช่เกิดจากการที่ไม่แปรงฟันหรอวะ หรือเกิดจากเชื้อโรคหรือเกิดจากการกินของหวานหรอวะ อ๋อกูเพิ่งรู้นะเหี้ย ว่าฟันผุเพราะว่าแม่งลูกเยอะ ทุกจังหวัดเลือกตั้งผู้ว่าเองใช่ไหม ก็กลัวจะได้พวก นักเลงหัวไม้มาที่มันมีวิสัยทัศน์ไอ้เหี้ย ดูพัทยาเลยครับก็ไม่ได้เจริญอะไรนะ ความเจริญไม่ได้เกิดจากผู้ว่าพัทยานะ ปกครองตนเองใช่ไหมครับ แต่แม่งก็น้ำท่วมมาแล้วแม่งไม่รู้กี่ปีกี่ชาตินะ กรุงเทพเองวันนี้ก็แม่งมีผู้ว่ามาหลายคนนะ ก็แม่งมีแต่นโยบายขี้โม้ โอ้อวดคุยโต แต่ทำเหี้ยอะไรไม่สำเร็จสักเรื่อง วันนี้ถึงบอกว่าเฮ้ย จะเลือกไม่ว่าจะเลือกตั้งผู้ว่าเอง หรือจะเลือกตั้งผู้ว่าจากส่วนกลางอะไรก็แต่นะถ้าประชาชนแม่งยังโง่ยังควายแบบนี้นะ เหี้ยได้เหี้ยก็ได้เหี้ยได้หาไม่ปกครองอยู่ดีนะ วันนี้เราให้แต่พวกอะไรพวกมหาโจรมาปกครองเราอะ เราไม่เคยได้นักบริหารมาปกครองเลยครับ ใช่ไหม เราได้แต่แม่งพวกขี้โม้ มาปกครองแล้วทำไม่ได้ดีแต่พูดกันนั้นนะ แต่ทำจริงๆไม่ได้เว้ย กระทรวงต่างๆที่มีเยอะแยะเนี่ยกูก็ไม่เห็นมีผลงานเหี้ยอะไรเลยนะ กี่รัฐบาลที่ผ่านมาก็รับตำแหน่งรัฐมนตรีกลายเป็นแล้วเป็นโควต้าเป็นรางวัล เป็นโบนัสให้กับพวกบรรดานักเลือกตั้งไอ้เหี้ย เฮียคิดยังไงเรื่องสภาล่มบ่อยๆ นะครับ ก็สันดานของสส เออผมมีเรื่องนะเนี่ยอาจารย์เต้ส่งข้อความมา บอกว่าพี่มาร์คอยากเป็นสสไหม เหมือนว่าอาจารย์เต้จะลาออก นะครับ แล้วก็ จะให้ผมเป็นสสแทน นะว่า พี่มาร์คอยากเป็นสสไหม แต่ต้องช่วยหาเงินเข้าพรรคนะ ผมฟังแล้วผมรู้สึกเสียใจมากเลยนะ ผมรู้สึกเสียใจมากเลยรู้สึกผิดหวังมากเลยครับ มันกลายว่า เขากำลังจะเอา เก้าอี้มาขายผมอะ ผมบอกเลยว่าผมรู้สึกแบบ ผิดหวังมากเลยแล้วเสียใจมากๆเลยครับ ผมเลยถามว่าเกิดอะไรขึ้น นะครับ เขาบอกเขาจะต้อง ไปหาเสียง ผมบอกเอาเป็นสสก็หาเสียงได้นะ บอกเป็นสสก็หาเสียงได้นะ ไม่จำเป็นต้องลาออกเลยอ่ะ เขาก็เลยเงียบไป คือ ผมรู้ว่าผมถูกเต้ดูถูกมากเลยนะ กับการที่เอาตำแหน่งสสมาขายผมนะ นะ อันนี้ขอขอแบบรู้สึกนะผมนึกได้พอดีมีคนพูดถึงสภาล่มนะครับ ผมก็ ผมไม่เอาหรอก แต่เฮ้ยพี่มาร์ค ช่วยมาเป็นสสแทนผมหน่อย ช่วยกันไปทำหน้าที่ในสภาหน่อย นะครับ ผมจะออกไปช่วยลูกพรรคหาเสียง แต่การที่นะครับผมยังเป็นทำหน้าที่เป็นสสผมไม่มีเวลาช่วยลูกพรรคเลย เพราะติดประชุมสภา เออแม่งเต้มึงหล่อมากเลยนะ แต่เต้พูดวันนี้ผมรู้ เต้ต้องการได้เงินเท่านั้นเองเหรอครับ จะให้พี่มาร์คมาเป็นเพื่อจะให้พี่มาร์คไปหาเงินมาให้พรรคหน่อยครับ ตอนที่ทำงานนะพี่มาร์คก็ไม่เคยบ่นเรื่องเงินนะครับก็พยายามหาเงินให้เอาเงินของครอบครัวไปช่วยก็เอาไปให้นะครับ มันยังไม่พอหรอครับ จริงนะผมรู้สึกเสียใจมากนะเฮ้ยประเทศเรามันไม่น่าจะมีสสแบบนี้นะ ตำแหน่งสสมันควรจะทรงค่ามาไว้จะส่งคนก็ไปทำงานแต่ไม่ใช่ว่า เอาตำแหน่งสสมาขายแบบนี้นะ ผมก็รู้สึกเสียใจมากเลยนะที่ ทำไมเขา มองเราเป็นอะไรว่าเราอยากเป็นสสจนตัวสั่นนะ ถึงขนาดต้องรีบไปหาเงินมาให้เขาเพื่อจะได้ ตำแหน่งจะได้เป็นสสบ้าง แต่ไม่ใช่วันนี้นะ กลางปีหน้า ก็คือต้องรอไปจนนั้นจนใกล้ๆจะยุบสภานะเพื่อให้ผมได้มีโอกาสได้เป็นสสสัก สี่ห้าเดือนอะไรเงี้ย ฮะ เพื่อให้ผมได้มีโอกาสเป็นสสสี่เดือนผมจะไปเป็นทำส้นตีนอะไร แล้วเป็นสสที่ได้มาเพราะเอาเงินไปซื้อมาเนี่ยนะ วันนี้มีหลายพรรคที่เสนอตำแหน่งสสให้ผมนะ ผมไม่เอาเลย ผมบอกบางทีอาจจะไม่ใช่ก็ได้การเข้าไปเป็นสผแล้วมันทำงานเพื่อเพื่อประชาชนไม่ได้ก็ไม่รู้จะเป็นเป็นเพื่ออะไรนะ นะ ผมรู้สึกผิดหวังมากเลยผมมันพูดอะไรไม่ออกเลยผม ผมอึ้งเลยนะวันนั้นผมก็ไม่รู้จะพิมพ์คุยอะไรต่อเลยนะ เพราะส่งข้อความไปไลน์นะเต้นะผมว่าเต้ต้องมีสติวันนี้นะ พี่มาร์คพูดด้วยความเป็นห่วง คุณยังมีอายุยังน้อยมีอนาคตอีกยาวไกลนะ ผมว่าคุณจะต้องพัฒนาตัวเองเยอะ ในเรื่องวุฒิภาวะ ผมไม่มีทางโดยเด็ดขาด ที่จะเข้าไปเป็นสสแล้วพร้อมมาขนเงินไปเพื่อจะแลกตำแหน่งสสนะ มันจะมีประโยชน์อะไรครับ มันไม่ใช่ความโก้เก๋นะ การเป็นสสมันคือภาระรับผิดชอบที่ต้องไปทำงานเพื่อประชาชน ไปเป็นปากเป็นเสียงเพื่อประชาชน นี่คือสิ่งที่ทำไมทุกคนต้องเข้าไปเป็นสสแต่ไม่ใช่ว่าเข้าไปเพื่อจะไปโก้เก๋ว่าครั้งหนึ่งกูเคยเป็นสสเหรอ ใช่ไหม ผมก็เรียกว่าเออแม่งกูทำไมกู พยายามไม่อยากจะบ่นเลยนะ แต่ผมบอกเลยว่าผมเจอประโยคนี้ผมเสียใจมากเลยพี่มาร์ค เราร่วมร่วมสู้กันมาจนทุกวันนี้นะ ผมสอบตกผมไม่เคยบ่นเลยนะ คุณได้เป็นสสคนเดียวผมก็ยังอวยพรให้คุณได้โชคดีนะ ให้ไปทำหน้าที่แล้วก็ท้ายสุดก็ เป็นปากเป็นเสียงให้พี่น้องประชาชนนะแต่ว่าวันนี้ คนที่เคยส่งเต้เข้าไปในสภาเนี่ยนะ ไม่เคยเรียกร้องไม่เคยบ่นไม่เคยโอดโอยอะไรเลย นะครับ แล้วผมก็บริจาคเงินให้พรรคไปล้านกว่าบาทเนี่ย โดยไม่ได้เหี้ยอะไรเลยนะ ใช่ไหมครับ ฉะนั้นไม่ควรจะพูดกับผมแบบนี้เลยผมรู้สึกแม่งผิดหวังว่ะ ถ้าเป็นคนอื่นอาจจะโดดกระโดดตะครุบเลยก็ได้นะ จะถามเลยเท่าไหร่ใช่ไหมแต่ผมไม่ถามหรอก สิบบาทก็ไม่ให้ นะครับ ถ้าผมจะเข้าไปเป็นสสต้องเข้าไปอย่างสง่างามแต่ไม่ใช่เข้าไปอย่างกระจอกแบบนี้นะเว้ย มันจะเป็นตาบาปกับชีวิตผมนะผมไม่มีทางเลย บอกพี่เอาเงินมาแสนหนึ่งให้ผมแล้วผมลาออกแล้วพี่มาเป็นสสยังไม่เอาเลยนะ เพราะแสนหนึ่งสำหรับผมมันจิ๊บจ้อยมากนะ เพราะบางคนอยากเป็นสสก็เสียเงินกันเป็นห้าสิบล้าน เออ แต่ไม่ใช่มาแบบนี้อะผมรู้สึกผมแม่งกูแม่งเจ็บมากเลย นี่เรื่องนึงที่บอกผมกูแม่ง พอดีนะผมนึกขึ้นได้นะระหว่างที่ผมกำลังเที่ยวอยู่มีข้อความส่งมาผมไม่ได้อ่านหรอก มาดู